บัญชีแยกประเภทนะคะ โปรแกรมนะคะ โอนย้ายข้อมูลรับชำระลูกหนี้ไป GL นะคะ GL303 นะคะ จะเป็นการโอนย้ายข้อมูลการรับชำระจากลูกหนี้นะคะ ของกิจการของเรานะคะ ไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ ต้องทำการโอนนะคะไป GL เนี่ยทุกๆสิ้นวันนะคะ ฝ่ายบัญชีต้องมีหน้าที่ในการโอนข้อมูลการชำระลูกหนี้นะคะ ทุกๆเย็นนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ แล้วก็จะมีวันที่บิลนะคะ ให้เราเลือกวันที่ณวันที่ปัจจุบันที่เราจะทำการโอนย้ายนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการรับชำระนะคะเงินจากลูกหนี้ของเรานะคะ ถ้ามีนะคะเลขที่บิล หลายๆรายการนะคะ ให้เรากดเลือกทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้ามีนะคะทีละรายการนะคะ เราสามารถกดเลือกนะคะทีละรายการได้ ให้รายการเป็นแถบสีเขียวอย่างนี้นะคะ ตรวจสอบยอดวางบิล ยอดรับชำระนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดคำว่าโอนข้อมูลไป GL 1 ครั้งนะคะ บันทึกข้อมูลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคนะคะ อันนี้ค่ะรายงานเมื่อกี้นะคะ การรับชำระจากลูกหนี้ก็จะเข้าไปสู่บัญชีแยกประเภทเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ากรณีที่เรานะคะรับชำระเงินผิดนะคะ รับชำระเงินจากลูกหนี้ผิดเนี่ยให้เรานะคะกดยกเลิกการโอนข้อมูลไป GL ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกวันที่ที่เรานะคะทำการโอนไปนะ ข้อมูลก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ สามารถกดเลือกทั้งหมดก็ได้ให้เป็นแถบสีเขียวนะคะ แล้วก็กดยกเลิกข้อมูลนะคะไป GL 1 ครั้งนะคะ ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลลูกหนี้ที่เราชำระได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกลับมาโอนนะคะ โอนข้อมูลไปบัญชีแยกประเภทเหมือนเดิมด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ